สวัสดีครับ ผมชุณ พินัยธรรมนะครับ จาก ห้อง หลวงปู่โต๊ะพินัยธรรมชุนชวนดูพระนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปอีกนะครับ เป็นคลิปที่สิบสองนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของ การให้ความรู้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาพวกคำถามนะครับ ที่คนถามมานะครับ บางทีถามแล้วมันเป็นประโยชน์ ต่อสาธารณชนนะครับ ต่อกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่ต่างๆนะครับ ก็ จะเอามา พูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้ฟังนะครับ เพื่อได้ทุกคนเนี่ยจะได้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 ทราบพร้อมกัน นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าคลิปที่ทำเนี่ยเป็นคลิปที่เกี่ยวความรู้ส่วนตัวของทางผมนะครับ บางครั้งบางคราวอาจจะไม่ถูกใจหรืออาจจะไม่ตรงกับ แนวทางของแต่ละคนนะครับ ก็ผมขอสงวนสิทธิ์ไว้นะครับ ว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางของทางผม หากท่านดูแล้วท่านรู้สึก ไม่พอใจหรือไม่อยากดูหรือท่านมีอัตตาในตัวเองครับ อัตตาในภาษาพระเจ้าคือมันมีเหมือน มันมันมีความเป็นตัวตนตัวเองครับ แล้วคอยที่จะติคนอื่น ว่าควรจะทำแบบนั้นแบบนี้ คุณก็ไปทำแบบของคุณแล้วคุณไม่ต้องมาดูของผมนะครับนะครับอันต้องบอกขอไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาดูก็จะดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อความรู้หรืออะไรเนี่ย ก็ขอก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ อ่าคำถามที่วันนี้จะมาทำคลิปวันนี้ก็คือคำถามว่า ทำไมพระที่สร้างน้อยกว่า ราคาถึงเบากว่า พระที่มีจำนวนเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามา เพราะมันมี พระเครื่องบางรุ่นของหลวงปู่นะครับ ที่มันมีลักษณะว่าจำนวนการสร้างน้อยกว่า แต่ทำไมเนี่ย กับราคา ถูกกว่า เบากว่าพระที่มีจำนวนการสร้างเยอะกว่านะครับ ก็มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกัน ถ้าโดยหลักๆทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาที่เขาบอกสร้างน้อย สร้างน้อยกับต้องมีราคาสูงกว่า สร้างมากถูกไหมครับนะฮะก็แต่ว่าพระหลวงปู่บางรุ่นก็จะเป็นงั้น แต่มันก็มีที่มาที่ไปว่าทำไมเหตุมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมจะมา พูดนะฮะให้ฟังนะครับ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างพระขึ้นมาสักสองรุ่นนะครับ ซึ่งท่านก็จะทราบนะว่าเออถ้าพระมีพระสองรุ่นเนี่ยทั่วๆไปก็จะเป็นคำถามที่คนมาถาม เอาอันดับแรกก่อนนะครับ ก็คือ ปกโพห้าไตรมาสนะครับ ปกโพห้าไตรมาสปีสองพันสิบแปด ประวัติการสร้างคือพระรุ่นเนี่ยจะมีการสร้างด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับ ก็คือมีเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพิมพ์ปิดตามหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็พิมพ์ สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็พิมพ์จันลอยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คือพระสามรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันเลย ในชุดห้าไตรมาสต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ก็คือมันจะมีเนื้ออยู่สองแบบ ก็คือเนื้อยุคต้น กับ เนื้อน้ำมันนะครับ ยุคต้นน้ำมันมีที่มาที่ไปยังไง ถ้าสังเกตดูนะครับ เขาบอกว่าพระชุดเนี้ยมีจำนวนการสร้างพิมพ์ละ สามพัน ไอ้ สามหมื่นสามพัน องค์ สันนิษฐานว่าในในครั้งแรกเลยเนี่ย หลวงปู่จะสร้างพระชุดนี้แค่ สามพัน องค์นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีการขอมาจากผู้ที่ศรัทธาหรือ อ่าหลายหลายท่านนะครับ ก็ขอให้หลวงปู่สร้างจำนวนเพิ่มขึ้น แต่ด้วยกำลังกำลังการสร้างของวัดใหม่ธรรมรสเนี่ย ก็คือวัดบางขุนพรหมเก่าเนี่ย มีกำมีกำลังการสร้างแค่ สามพัน ก็อาจจะรับงานตรงนั้นน่ะ ขึ้นมาแค่ สามพัน องค์ในการสร้างนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีเอาไปเอาไปสร้างเอ่อเอาไปให้ทางโรงงานสร้าง ซึ่งงานก็จะแยกออกจากกันละ พองานแยกออกจากกันเนี่ย ความแตกต่างก็เกิดขึ้นนะครับ ก็สังเกตดู ถ้ามันเป็นเนื้อยุคต้นนะครับ ของแต่ละพิมพ์เลยเนี่ย ความสวยความอะไรเนี่ย คมชัดเนี่ย จะไม่มีความ เอ่องดงาม กว่า งดงามไม่สู้สู้บล็อกน้ำมันไม่ได้นะครับ แต่ในส่วนเนื้อยุคต้นเนี่ยเขาจะมีมวลสารเยอะกว่า ต้องบอกงี้เพราะสร้างที่วัดก็จะมีมวลสารเก่าๆเนี่ยเยอะกว่า นะครับ พวกมวลสารพระกุบางขุนพรหมอะไรเยอะกว่า มีการแช่น้ำมนต์มีการอะไรอย่างเงี้ยครับ มากกว่านะครับ ก็ทำให้เนื้อยุคต้นเนี่ยก็มีความที่ลักษณะของการที่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ย เยอะกว่านะครับ แต่พอมันเป็น พอมันกลับมาเป็นเนื้อบล็อกน้ำมันเนี่ยเนื้อน้ำมันเนี่ย จะมีความคมชัดมากกว่านะครับ จะเป็นความคมชัดและจำนวนการสร้างก็เยอะกว่านะครับ และด้วยปัจจัยทั้งสองข้อเนี่ยมาเปรียบเทียบสมมติมีงานประกวดกันเกิดขึ้นมา การประกวดเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อะไรเกิดขึ้นครับ เนื้อน้ำมันจะชนะเนื้อยุคต้นเสมอไปนะครับ เพราะความสวยของเนื้อน้ำมันน่ะ จะมีความความสวยมากกว่านะครับ โดยพอมีความสวยมากกว่า คนทั่วไปก็จะนิยมมากกว่า และจำนวนการสร้างเยอะกว่า นะครับ มีถึง สามหมื่นสามพัน องค์ สามหมื่น องค์ การเปลี่ยนมือก็จะมีการหมุนเปลี่ยนมือบ่อยมากกว่าในตลาดมีพบเจอมากกว่า ดังนั้นทำให้ เมื่อมีการเปลี่ยนมือมากกว่า ราคาก็ยิ่งอัพขึ้นไปขึ้นไป แต่ส่วนที่คนที่เล่นเนื้อยุคต้นเนี่ยอาจจะเล่นด้วยลักษณะของความชอบพุทธศิลป์ในเรื่องของดูเป็นธรรมชาติ มีความศรัทธาในเรื่องของพุทธเอ่อมีความศรัทธาในเรื่องของมวลสาร ส่วนใหญ่พวกเนี้ยเช่ามาก็จะเก็บ ไม่ได้ค่อยจะออกต่อ ดังนั้นการหมุนเวียนตลาดก็จะน้อยนะครับ อันนี้คือเหตุหนึ่งนะครับของ ของที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าพระสร้างน้อยอย่าง ปกโพห้าไตรมาส เนื้อยุคต้นชุดห้าไตรมาสนะครับ ที่เป็นเนื้อยุคต้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นมหาเสน่ห์สามเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นจรอยก็จะมียุคต้นทั้งนั้น พวกเนี้ยราคาจะถูกกว่าเนื้อน้ำมันซึ่งมีจำนวนมากกว่านะครับ อันนี้คือข้อที่อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สองก็คือ พระประจำวันเกิด พระประจำวันเกิดเนี่ยมีการสร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็คือเนื้อใบลานนะครับ สร้างน่าจะประมาณหมื่นหมื่นเศษๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าหมื่นเท่าไหร่นะครับ นะครับ ส่วน เนื้อเกสรเนี่ยมีการสร้างแค่ สามพัน องค์ ถ้าสังเกตดูนะครับ แต่เนื้อเกสรมีการสร้าง สามพัน องค์ แต่ราคาส่วนใหญ่จะถูกกว่า การถูกกว่าเนื้อใบลานเนี่ยฮะ อันนี้มันก็เลยเป็นคำถามที่หลายคนงง เอ้ยเฮียชุนพี่ชุนทำไม เนื้อเกสรมีน้อยกว่า แต่ทำไมราคาถึงถูกกว่า มันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าโดยพระโดยทั่วไปเนี่ย จะมีการกดเกสร อ่า จะก่อนหรือหลังก็แล้วแต่เนี่ย ผมไม่ทราบนะครับ แต่เนื้อเกสรน่าจะกดหลังเนื้อใบลาน ซึ่งทำให้พอกดหลังเนื้อใบลานแล้วปุ๊บเนี่ย ทำให้ความสวยของบล็อกเนี่ยไอ้ทำให้ความสึกของบล็อกเกิดขึ้น เลยทำให้ หาเนื้อเกสรที่สวย ยากมาก ส่วนใหญ่เนื้อเกสรจะหาความคมความสวยความชัดสมบูรณ์แบบมีครบเลยเนี่ย ยากมากนะครับ จะมีบริเวณด้านล่างเนี่ย ขอบด้านล่างก็จะค่อยเสียด้านหลังก็เหมือนกัน ขวามือด้านหลังก็จะค่อยยุบไปก็มีเยอะแยะ นะครับ อันนี้คือทำให้ทำให้เนื้อเกสรหน้าตาก็ไม่ค่อยจะติดชัด หรือจะอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะเนี่ยคือทำให้เนื้อเกสรความสวยมันสู้ โดยส่วนใหญ่จะสู้ <coughs> เนื้อใบลานไม่ได้นะครับ นะอีกแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่ง เนื้อใบลานมีจำนวนเยอะมีการเปลี่ยนมือเยอะเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ เนื้อใบเนื้อใบลานเนี่ย มีความคมชัดสวยมีการอะไรไง อยู่ในตลาดหมุนเวียนบ่อยการเปลี่ยนมือก็เยอะนะครับ แต่ ตะกะเนี่ยถ้าเกิดกลายเป็นเนื้อใบลานไอ้เนื้อเกสรที่สวยเลยเนี่ย ราคานี้ก็จะโดดไปไกลเลยนะครับ ซึ่งหาสวยยากมากนะครับ นะฮะ ซึ่งหาสวยยากมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรรกะของเรื่องของ ทำไมเป็นคำถามที่คนถามว่าทำไมพระบางรุ่นจำนวนการสร้างน้อยกว่า แต่ราคากลับเบากว่า พระ ที่มีจำนวนการสร้างเยอะกว่านะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นสร้างน้อยสร้างมากหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย หรือจะเป็นพระ ใหม่พระเก่าหรืออะไรขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ เพราะมันมีพุทธคุณนะครับ ขอเล่นให้ให้เล่นให้ด้วยความศรัทธากับตามกำลังนะครับ นะฮะ เก็บตามกำลังแล้วคุณก็จะแบบเก็บอย่างพระอย่างด้วยความสบายใจนะครับนะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก่อนก่อนคุณจะจบคลิปรบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ